สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขนครับผม อ่าสวัสดีติลูกทุกจ้าไหม
สวัสดีค่ะ
จ้า วันนี้อยู่กับน้องจ้า วันนี้อยู่กับน้องปลายฝนอีกคือเก่าพี่น้อง นะครับผม ไปใส่ละมาเนี่ยเบิ้งเบิ้งเขาเพิ่นนอนเลยครับพี่น้องครับผมโอ้ย
โม ดัก
<laughs> เอ่อสวัสดีเด้อสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม
โมกทุกครู
นะครับพบพอกันอีกเช่นเคยกับน้องปลายฝนนะครับผมวันนี้มีหยังมาฝาก พี่น้องมาตอนพี่น้องว่ามา
หมีเอาตุ๊กตาหมีไหมพี่น้องมึงเนี่ย
เอา
เอาตุ๊กตาหมีไหมพี่น้องมึงเนี่ยไหม
อืม
เออ นี
ไหนไหน่ไหน โอ
เอ้อ
ยว่า เออ
หมีสุดหวงสุดหักเพิ่นนั่น
เอาเอาเอามีอันไหนอีกอันไหนอีก
มามีมามีเอามามีมา
เอามาอวดเอามาตอนพี่น้องเพิ่นเบิ่งดู
มามีมานำ เออมามีมานำ เออสองตัวเอาแดงมานำแดงอย่าเสียแดง
อ๋อ
แดงอยู่นี่ โอ้ย มันไปเสียแล้ว ไง
เอามาสู้พี่น้องเบิ่งดู
แดง
เป็นจังไดเนาะ
เอ๊
โอ
แดงมาแล้ว โอ้ย
้
หลายตัวหลาย เอา
เนี่ยนะครับ
เอากอดเอากอดได้สามตัวพุ่นได้
ตามภาษาครับผมพี่น้องตามภาษาครับผมเนี่ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาตุ๊กตามาถิ่มไว้เด้อเบิ่ง
เอา
เนี่ยจุบจุบจุบตุ๊กตาเบิ่ง เออจ้าโอ้ยจุบกับตุ๊กตาพี่น้องเอ้ย เนี่ยอ่ะจุบพี่จุบน้องนะ เอาแบบอืมจุบแม่จุบแม่
จุ๊บแน่น่ะจุ๊บแน่น่ะ
ว้าย
ปิดตาจะเอ๋มาฮะตั้งดีๆ
เอาว้าวว้าว
จะเอ๋ อาจีจะอังจีจีจะ
ว้าวว้าว
อาจีจะ อ่าจุ๊บมีแน่จุ๊บจุ๊บ เออ ท่านมักเล่นน้ำเจ้า
อืม
เขาอยากเล่น
เอาจากไหน
เออโอ้โห สวย ติดผมสวย อ้าติดผมสวยจังเลย เย่เย่ติดผมสวยจังเลย คนมักกล่อง หายใจแน่หายหายใจแน่หายใจแน่ ลุกขึ้นได้ตีพอเห็น อ่าหายใจแน่ นี่ หายสองข้างเลยวันแล้วหายใจสองข้างเลย ตึงตึงตึงตระตึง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 ตึง